สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ก็จะแบ่งเป็นคนรักที่มีสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนรักที่ ความรักที่ คนโสดนะคะแล้วก็ความรักคนมีคู่คนมีครอบครัวนะคะแล้วก็จะตามด้วยไพ่ชุดนี้นะคะชุด Star Tarot เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินสุขภาพเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ส่วนไพ่ความรักจะใช้ไพ่ Oracle ชุดจุดเทียนนะคะเราจะมาเริ่มต้นที่ ความรักที่ไม่ชัดเจนไม่มีสถานะของชาวราศีกุมก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ หรือที่ผ่านมาท่านเป็นยังไงอยู่นะคะ ถ้าตอนนี้ก็บอกว่าเศร้าซึมละค่ะ อดีตที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าความรักที่ดูดดื่มหวาน อะไรก็ชี้นกก็เป็นนกชี้ไม้ก็เป็นไม้ <laughs> ตอนนี้ ชี้นกก็ ไม่เป็นนกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เริ่มที่จะเหมือนดูว่ามันจืดจางไปไหม ท่านเริ่มที่จะ สับสนแล้วว่าตอนนี้ตกลงแล้ว เขารักท่านไหมเขา มีท่านอยู่ในหัวใจไหมเขาลืมเขาต้องการเลิก หรือว่ายังไงทำไมไลน์ไปก็ไม่อ่านไม่ตอบ นิ่งซะเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะชาวราศีกุมค่อนข้าง ทุกข์ทรมานใจนะคะเป็นไพ่อาการแบบ ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องก็ได้ตอนนี้ท่านเครียดมากอ่ะจนไม่อยากจะคุยกับใครก็ได้นะคะอย่าทำแบบนี้นะคะอาจารย์มองว่าถ้าเครียดก็หาเพื่อนคุยดีกว่านะคะหาเพื่อนคุยเพื่อที่เราถ้าเราได้ระบายความทุกข์เราให้เพื่อนให้ใครก็ได้ที่เราไว้วางใจนะ เราก็จะได้แบบผ่อนคลายนะอย่าเก็บตัวเองเก็บความเศร้าอยู่กับตัวเองมันจะกลายเป็นโรคแบบโรคซึมเศร้าได้นะคะที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะเพราะท่านแบบ โหยหาเขาเหลือเกินเนี่ยไพ่อย่างเงี้ยช่วงที่เคยรักกันมันมีความสุขมากนะคะไพ่ใบนี้แต่ณตอนนี้พอ ไม่มีเขาอะเหมือน ไพ่มันเหมือนคนตาบอดเลยอะมันมืดไปหมดมันมองไม่เห็นอะไรเลยอะตอนนี้นะความรักของท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ชีวิตมันมืดมนนะอ่ะเรามาดู action เขาบ้างแหละว่าเขาจะ take action แบบไหนเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ที่มันไม่มีสถานะอยู่เนี่ย ที่มันมองไม่เห็นเลยว่ามันจะ เดินหน้าในความสัมพันธ์แบบไหนอะอะไรประมาณนี้ โอเคเรามาดูฝั่งเขาว่าเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์โอ้เขาก็เป็นไพ่สามดาบเขาน่าจะมีใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก่อนที่จะมาเจอท่านอีกนะ เนี่ย เหมือนเขาจริงๆค่ะเนี่ยการแบกโลกก็คือการแบกรับภาระไม่ว่าจะเป็นภาระในเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวเขาเรื่องของคนรักเก่า ที่คนรักเก่าก็ไม่ปล่อยเขาอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะยังแบบ ไม่เป็นอิสระที่จะมาหาท่านได้นะคะเนี่ยเขายังไม่เป็นอิสระเขาก็ขอเวลานะคะแบบนี้เนาะไพ่ปล่อยนกก็คือเมื่อไหร่ที่เขา มีอิสระเหมือนนกอ่ะที่ถูกปล่อยออกจากกรงนั่นแหละนะคะมันจะเป็นสิ่งที่เขาจะทำได้เรามาดูต่อก็ได้นะคะแล้ว ตกลงแล้ว ท่านกับเขาจะเป็นยังไงหรือเป็นการปลดปล่อยหรือปล่อยท่านไปหรือว่า ปล่อยความรักทิ้งไปหรือว่ายังไงหรือเขาหลุดจากพันธะเดิมแล้วเขาจะกลับมายังไงนะคะไพ่อาจจะแปลได้หลายแง่หลายมุมได้ด้วยเหมือนกันนะที่การปล่อยนกเนี่ย โอเคเรามาดูไพ่สรุปว่าไงไพ่จับปลาตัวโตๆ ไพ่นก เกาะบันไดการรอคอยไพ่การรีเทิร์นนะอันนี้แปลว่าการปรับความเข้าใจ โอเคอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะคะว่าท่านกับเขาเหมือนคู่กรรมนะ เหมือนคู่กรรม คือมันเป็นเหมือนกับว่ารักๆเลิกๆมันวนกลับมาอยู่งั้นอะเลิกกันไป เหมือนขาดการติดต่อไปอู้ยตั้งนานแล้วอยู่ๆก็เหมือนกลับมาได้อีก เป็นทั้งบุญและกรรมละค่ะเพราะมีไพ่องค์พระพุทธรูปอยู่นะคะก็มีบุญเก่าต่อกันมีกรรมต่อกันด้วยนะคะ อาจจะเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่ชาติปางก่อนมาเจอแต่เผอิญว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้แค่มีท่านในบุญสัมพันธ์เก่าในอดีตชาติเขาอาจจะมีคนอื่นที่ทำบุญกับร่วมกับเขามามากกว่าท่าน อันนี้ท่านต้องเข้าใจนะในเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันมีจริงนะคะอาจารย์เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในเรื่องของพื้นฐานดวงเพราะอาจารย์ดูดวงมา ต้องบอกว่านานมากอะเกือบจะ20 ปีก็ว่าได้นะ ก็มองว่าพื้นฐานดวงคนเนี่ยมันสามารถบอกชะตากรรมได้ เขาเรียกว่าชะตาฟ้า นะคะชะตาฟ้ากำหนดมาส่วนตัวเราเขาเรียกว่าชะตาคน แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมเข้ามาเอื้อที่จะทำให้เรา พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเรา อยู่เหนือดวงได้ก็คือชะตาดินกับชะตาคนนั่นแหละค่ะ นั่นแหละการว่าอยู่เหนือดวงมันก็ไม่ได้ว่าจะอยู่ได้ง่ายๆจะฝืนได้ง่ายเราต้องเข้มแข็งแล้วก็สร้างบุญใหม่เพิ่มเยอะๆ หรือท่านต้องปล่อยวางเยอะๆกับคนคนนี้ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ ต้องครอบครองเขาท่านก็จะมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านคิดว่าท่านจะยึดเขาไว้ ท่านจะทุกข์นะสำหรับ ชาวกลุ่มนะตอนนี้นะคะคุมแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะ action ไพ่ออกในแบบว่าให้ท่านปล่อยวางให้ท่านแบบ สวดมนต์ไหว้พระก็ได้ให้ท่านคิดในแง่ รักตัวเองก็ได้คิดถึงอนาคตคิดถึงเรื่องของการทำมาหากินประมาณนี้ นะคะเลิกกันไม่ขาดแต่ก็ยังไม่มีสถานะให้ท่านนั่นเองนะคะในเดือนนี้แต่อย่างน้อยก็กลับมา เนี่ยสองใบเนี่ยแต่ท่านก็ยังเหงาและว้าเหวอยู่เหมือนเดิมเพราะเขายังไม่ได้ที่จะมีสถานะว่าจะอยู่กับท่านเป็นคู่ผัวตัวเมียที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ แต่อย่างน้อยก็ยังเป็น เขาเรียกว่าน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจท่านไปต่ออยู่แหละนะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะ โอเคเรามาดูคนที่โสดสนิทอยู่บ้าง โสดสนิทก็แปลว่า ไม่ว่าจะเป็นรักในอดีตก็คือเลิกกันแบบเลิกกันไปจริงๆอ่ะแต่ตอนนี้จะเป็นยังไง เป็นไพ่เทวดานางฟ้าขึ้นมาเป็นไพ่การ ปรับปรุงตัวเองการมารักตัวเองการดูแลตัวเองให้ สุขภาพอนามัยดีให้หุ่นดีให้ดูแบบสดใสมีออร่าก็ว่าไป นะ ใช่ความหลังในอดีตอาจจะเคยเจ็บปวด เคยถูกทำร้ายจิตใจมาแต่ณตอนนี้ ท่านไม่แคร์แล้วล่ะนะท่านเข้มแข็งแล้ว เลือดมันหยุดไหลละมันไม่มีผลกับจิตใจท่านแล้วนะคะอาจารย์มองเพราะ3ใบนี้ดีมาก ไพ่ใบนี้สื่อถึงความมุ่งมั่นความพยายาม ในการก่ออิฐก่อสร้างเนี่ย นะคะมันคงไม่ได้เสร็จในวันเดียวการสร้างบ้านอย่างเงี้ยนะคะ มันจะต้อง เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ความผิดพลาด คือ เขาเรียกว่า ประสบการณ์จากความผิดพลาดที่ผ่านมาจะทำให้ท่าน ได้ระมัดระวังตัวได้ที่จะเป็นบทเรียนในการที่จะไม่ให้มันผิดซ้ำอีกนั่นเองที่อาจารย์มองเห็นและท่าน รู้แล้วว่าท่านจะดูแลตัวท่านยังไงท่านจะ เลือกคนที่จะเข้ามาแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์มองคนโสดยังไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องการสร้างตัวเองทำให้ตัวเองมีแบบศักยภาพมีเสน่ห์มีใครที่จะแบบอยากเข้าหาโดยที่ตัวท่านไม่ต้องไปแสวงหา นะคะอันนี้ดีนะคะถ้าทำได้แบบนี้คนเรานะ รักตัวเองแล้วก็มาทุ่มเทกับเรื่องงานเมื่อเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มันจะฉายแสงพลังของออร่าหน้าตาจะอิ่มเอิบ แล้วสิ่งดีมันจะวิ่งเข้ามาแปลกไหมลองดูนะคะคนโสดจะเป็นแบบนั้นได้ค่ะ โอเคเรามาดูความรักของคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้ว คำว่ามีคู่บางคนจริงๆนะก็ไม่ได้แปลว่าแต่งงานนะบางคนอยู่ด้วยกันเฉยๆก็มี แต่คำว่าแต่งงานก็ไม่มีความสำคัญแบบ 100% สำหรับรักสมัยนี้นะอาจารย์บอกก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่สมัยอาจารย์สมัยทุกวันนี้ขอให้เข้าใจกันอยู่ด้วยกันแล้ว เชื่อมั่นในความรักศรัทธาซึ่งกันและกันนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะมาดู แปลว่า คนที่มีคู่อยู่ก็แล้วกันคนที่มีครอบครัว ท่านจะเป็นยังไงในเดือนนี้ความรักของท่านนะ อาจารย์มองความรักของท่านยังตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาไม่มีการเบื่อหน่ายกันหรอก นะคะหัวใจสองดวงไม่มีใครที่จะมาแยกหัวใจท่านออกจากกันได้เห็นไหม ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาทำลายหัวใจสองดวงนี้ไม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าท่านยังมีไฟยังมีความต้องการ ยังมี action ต่อกันมีพลังดึงดูดต่อกันเสมอ เนี่ยความรักจะอยู่ยืนยาวเพราะมีสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะบอกรักกันเช้าเย็นหรือเปล่าเนี่ย สำหรับคนมีคู่เดือนนี้ ตื่นเต้นมากไพ่โอเคมากโอเค มาดูเรื่องงานกันบ้างนะคะ อาจารย์ไม่ได้เวอร์นะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะคะ โอเคเรามาดูเรื่องหน้าที่การงานของชาวราศีกุม เป็นไพ่เก้าถ้วย ราชินีดาบ1เหรียญ งานดีมากเลยค่ะเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ท่านจะได้ ลูกค้าหน้าใหม่ๆได้ออเดอร์ใหม่และเป็นออเดอร์ใหญ่ซะด้วยจักรพรรดินีขึ้นมา Empress ใครที่ทำธุรกิจเรื่องของความสวยงามก็ได้นะเรื่อง คลินิกเสริมความงามก็ได้นะคะเรื่องของ Empress แปลได้ของไฮโซก็ได้ ขายพวกของแบรนด์เนมนะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรก็ว่าไปเครื่องสำอางอะไรก็ว่าไปดีมาก หรือฉีกแนวเลย Empress เป็นธุรกิจด้านการเกษตรก็ได้นะคะเรื่องงานเก้าถ้วยความสมบูรณ์แบบละความสุขราชินีดาบความมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำ มันจะทำให้การต่อยอดการขยับขยายธุรกิจกิจการพอกพูนขยับขยายแบบตอบโจทย์ในเรื่องของความก้าวหน้าการเงินที่จะเข้ามาอย่างแน่นอนสำหรับ ชาวราศีกุมนะ และบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้เริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะก็มีค่ะเปลี่ยนงานได้สำหรับท่านที่มีความคิดนะแต่ท่านไหนที่มั่นคงอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะคะ หรือบางท่านมีงานที่มั่นคงอยู่แล้วแต่ ยังอยากจะทำเพิ่มคือขยันมากเป็นพิเศษเดือนนี้ นะคะคืออันนี้เขาแปลว่ารวยแล้วก็ไม่รู้จักที่จะหยุดหรอกเพราะว่าเป็นคนเขาเรียกว่าบ้างานอะทำงานตลอดก็ได้ เป็นเขาเรียกว่า alert อยู่ตลอดเวลา ในเรื่องงานนะคะถือว่าดีการเรียนก็ดีค่ะไพ่ขึ้นอย่างนี้ความหมายในเดียวกันแหละค่ะการเรียนเรียนจบการศึกษาจบออกมาอาจจะมีคนแบบขอไปทำงานเลยขอเซ็นสัญญากันเลยก็ได้ค่ะน้องๆนักศึกษานักเรียนก็ขยันมุ่งมั่นค่ะน้องจะได้คะแนนที่ดีค่ะ โอเคเรามาดูเรื่องของการเงินที่จริงการเงินขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าการงานขึ้นอย่างนี้มันมีแพ่เหรียญอยู่แล้วเงินท่านก็ต้องดีแหละ งานดีเงินก็ต้องดีเข้ามานะที่จริงอ่ะ7เหรียญเห็นไหมคะเงินกองอยู่เนี่ย10ถ้วย เด็กถือถ้วย8ดาบ ก็แค่กังวล นะคะเพราะคนที่แบบขยันน่ะไพ่หมายเลข7น่ะดาวเสาร์เป็นคนขยัน คือมีเท่านี้แต่ท่านก็ยัง คืออยากรวยอยากได้เยอะๆท่านก็ยัง แบบแค่นี้ยังไม่พอเฮ้ยมันทำได้อีกนะ มันหาเงินได้อีกนะมันทำได้หลายอย่างคือมีโปรเจกต์มี เขาเรียกว่าไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นในสมองท่านอยู่ตลอดเวลาชาวกุมภ์ท่านมีความคิดที่จะ8ดาบคือคิดเรื่องของการหารายได้ ตลอดเวลาก็ได้ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความเครียดบ้าง นะความเครียดเล็กน้อยแต่ท่านก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาตัวเองได้นะคะเพราะ3ใบดีหมดไพ่8ดาบจะแค่กังวลเพราะว่า เป็นคนที่ ขยันเกินเหตุอาจารย์มองเนี่ยไพ่อย่างเงี้ยราชินีดาบ8ดาบนะคะคิดในเรื่องของ ความร่ำรวยคิดในเรื่องของการเงินคือในหัวคิดแต่เรื่องของการ สร้างรายได้นั่นเองนะคะไพ่ก็เลยออกแบบนี้แต่ก็ถือการเงินดีนะจ๊ะ ในเรื่องของสุขภาพชาวกุมคะคุณเป็นยังไง ไพ่2ไม้เท้า3เหรียญ8ไม้ไพ่ดีนะคะ สุขภาพไม่มีปัญหาเลยค่ะนะดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าใคร แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรมีเกณฑ์มีบุตรด้วยนะถ้าสุขภาพแปลว่าตั้งครรภ์นะไพ่6ถ้วยเนี่ย นะคะถือว่าสุขภาพแข็งแรงใครมีแผนเรื่องของบุตรก็โอเคเลยค่ะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ ไม่มีปัญหานะคะสำหรับชาวราศีกุมค่ะขอให้ท่านโชคดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม ถ้าถูกใจกด Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ